สวัสดีครับพี่ไก่จะมาอธิบายกราฟของวันที่ของวันที่เก้านะครับวันพฤหัสนะครับ ก็เราก็เห็นกราฟเฉลยมา สามสี่ วันแล้วนะครับ เรามาดู day ก่อนนะครับพี่ไก่ day เนี่ยก็ยังคงจบเขียวตามเมื่อวานนะครับ แต่ว่าพี่ไก่เห็นไหมครับว่าปลายไส้เขาเนี่ยถ้าไปดู time frame เล็กมันจะมีการยก high ขึ้นครับแล้วปลายไส้ด้านล่างก็มีการยก low ขึ้นนะครับ แสดงว่ากราฟเนี่ยยัง sideway ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังไปเจอแนวต้านชุดนี้นะครับพี่ไก่ที่ปลายไส้ชุดนี้จะเป็นปลายไส้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไก่เขาเราก็ต้องเล่นตามแท่งเทียนนะครับ เราก็ต้องเล่น <coughs> ตามที่เขาบอกนะครับว่าเขาจบเขียวนะเขายังมีแรงอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องมาหาจุดปลายที่จุดต่ำๆนะครับหกสิบหรือว่าหกเจ็ด หกเก้า เจ็ดสิบอะไรเงี้ยครับ โอเค กรอบที่เขาวิ่งนะพี่ไก่อยู่ช่วงประมาณแค่นี้แหละนะครับ ประมาณ พันแปดร้อย จุดนะครับ sideway อยู่ตรงนี้แล้วก็มีการยกยกตัวเองขึ้นนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดไปมาไปมานะครับพี่ไก่ดึงดึงกันไปดึงกันมา แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามาเช็คที่เส้นเนี่ยชุดนี้กำลังสร้าง base นะพี่ไก่ base เลยแหละชุดนี้ยังไม่มียังไม่มีแท่งเทียนที่เบรกออกเหมือนกับชุดนี้นะครับสมมติว่าเราเขา sell sell ลงมาสามแท่งนะเขาเลือกที่จะขึ้นต่อเขาจะมี bull candle ขึ้นมาปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่เนี้ยก็ยัง sideway up ขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่ไก่เนี่ยผมจะพาไปดูว่าถ้าเขาเลือกถ้า day เลือกเขาจะยิงออกไปทางไหนเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลงมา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  แล้วก็ side ขึ้นไปแล้วก็ยิงปึ้งปึ้งปึ้งเนี่ยอันนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่นี่นี่พี่ไก่ถ้าเกิดว่า sideway เงี้ย sideway sideway มันจะมีแท่งแท่งหนึ่งที่เลือกนะครับที่เลือกที่จะลงพืบลงมา แล้วก็ตรงไปอันนี้อันนี้คือแนวรับพี่ไก่แต่ถ้าเกิดว่าเกิดเกิดที่กลางนะครับพี่ไก่เกิดที่กลางเนี่ยมันจะมีบางมันมันจะมีเอ่อมี sideway ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแท่ง bull candle ยิงขึ้นไปเป็น imbalance นะครับยิง imbalance break ขึ้นไปจาก base นะครับโอเคดู เอช สี่ นะครับพี่ไก่ เอช สี่ เอช สี่ เอช สี่ เนี่ยก็ยังเป็น sideway ขึ้นนะพี่ไก่ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยอยู่ที่ว่าชุดเนี้ยเขาจะเขาจะทำแท่งกลับตัวที่นี่ หรือมีไส้ลงมาข้างล่างครับแล้วก็เบรกขึ้นไปตาม trend sideway up ของเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะลงนะครับเขาต้องมี bull candle แท่งเนี้ยเบรกลงมานี่ เขาต้องมีแท่งนี้นะพี่ไก่แท่งเนี้ย หรือจบอะไรก็ได้จบสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งอะ ลงมาแท่งนี้แล้วก็ จบปุ๊บ แล้วไม่เลือกที่จะดีดกลับแล้วเราก็ต้องดูแท่งเทียนการจบปุ๊บ sideway แล้วก็ทิ้งลงมาอันนี้คือในกรณีที่เขาจะเลือกลงนะครับพี่ไก่ลงตามแท่ง <coughs> แท่งเนี้ย สองแท่งนี้คุมครับ เขาจะเลือกลงไปไปเอารับถัดไปนะครับแต่เขาทีนี้การโยกก็จะโยกขึ้นแล้วก็ตบลงนะครับพี่ไก่ เหมือนกรณีเหมือนกรณี เหมือนกรณี ที่เขาทำไว้นะครับพี่ไก่ ผมจะพาไปดูนะครับ นะ ขาลงต้องดูขาลงนี่นี่ครับพี่ไก่ นี่คือ case study ที่เรา ที่เขาเคยทำไว้นะครับพี่ไก่ นี่ครับ อ่า sideway ขึ้นมาดีๆนะครับ แล้วเลือก short นี้ครับพี่ไก่ sideway แล้วก็ยิงลงมานะครับ อันนี้คืออันนี้คือกราฟขาลงนะพี่ไก่อันนี้คือกราฟขาลงแต่ว่า จังหวะนี้เราอยู่ใน กราฟก็ก็เชิงว่าเป็นขาขึ้นของ ของ day อยู่นะครับพี่ไก่ เป็นขาขึ้นของ day อยู่เขาอาจจะ เลือกที่จะฉีกขึ้นไปด้านบนแต่ว่าต้องมี imbalance นะครับพี่ไก่ imbalance ที่แบบทะลุฉีกขึ้นไปเลยครับ โอเคครับพี่ไก่มาดูของเรา เอช หนึ่ง นะพี่ไก่มาดู เอช หนึ่ง ครับ เอช หนึ่ง นะครับก็คือรายละเอียดของ เอช สี่ ว่าเขาจะ กลับตัวชุดไหนนะครับ นะครับพี่ไก่เขามีการ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆยกฐานขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ อยู่ที่ว่าเขาจะเลือก short ไหนนะครับเขาก็จะเลือก short ไหน ผมตีไว้ก็คือทำรับ รับรับ เอ็ม ห้า รับ เอ็ม สามสิบ นะครับพี่ไก่สีแดงสีเขียวตรงนี้แต่ว่า กรอบกรอบก็จะก็จะเป็นกรอบบนกรอบล่างนะครับพี่ไก่กรอบที่แบบ ยิงยิงลงยิงขึ้นนะครับ เช่น ยิงลงเนี้ยขึ้น มันมัน sideway อยู่บริเวณสองกรอบเนี่ยครับบนล่างบนล่างลงมาก็มีได้ขึ้นขึ้นไปก็มีการตบลงแต่ว่า high ยกขึ้นตลอดนะครับพี่ไก่ ถ้าเกิดว่า low ชุดเนี้ย ไม่ได้ต่ำกว่า ชุดเนี้ยมันก็เขาจะออก sideway ออกข้างแต่ว่า high high เริ่มต่ำลงแล้วนะอยู่ที่ว่าจะยิงขึ้นไปตามเทน ยิงยิงขึ้นไปอย่างเงี้ยตามเทรน ตึงตึงตึงขึ้นไปหรือ ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะลงเนี่ย ทะลุกรอบมาแล้วก็ sideway sideway ที่นี่แล้วก็ ตัดสินใจลงพืบลงมานะพี่ไก่โอเคมีสองเคสนะครับแต่ สีเขียวด้านบนก็คือรับเล็กๆนะครับรับเล็กๆใน เอ็ม ห้า ที่เขาเคยทำไว้นี่ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้หนึ่งจุดนี้สองจุดนี้สามก็คือรับเล็ก อาจจะ sell สั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าขึ้นไปด้านบนเนี่ย ให้เขามีแท่งอย่างเงี้ยก็พี่ไก่ แท่งเบรกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า in case ว่าเรารอแท่งนะครับพี่ไก่เรารอได้นะครับพี่ไก่ ถ้าเราไม่ไม่ไม่เข้าไปเล่นข้างในก็รอให้หนึ่งให้มัน sideway ก่อน ขึ้นไปเบรกหนึ่งครั้งสองครั้งเราก็รู้แล้วว่าไม่ได้ทำ high ใหม่ชุดเนี้ย แท่งเทียนเนื้อเทียนเท่ากันก็เราก็จะเราก็พิจารณาวางปุ๊บแล้วก็มี เอส แอล นะครับ มี เอส แอล ที่ประมาณสามร้อยจุดก็ได้นะครับพี่ไก่ประมาณนี้ ถ้า bull candle ชุดนี้พี่ไก่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปดูรายละเอียดข้างในโอ้ ผมกลัวมันจะเวลามันจะเยอะโอเคไม่เป็นไร เนี่ยพี่ไก่ bull candle ชุดนี้ นี่ เอฟ ที่ ที่ เอช หนึ่ง เนี่ยเขาเขา engulf ชุดนี้ได้นะทำ low ใหม่ อันนี้ผมผมเรียกว่าเขาทำ low ใหม่นะพี่ไก่ทีนี้ เขาก็จะขึ้นไปเอา เขาก็จะทำ lower high นะครับ ก็ยิงลงมาทำ low ใหม่ ยิงขึ้นไปก็ทำ low ใหม่นะครับ ชุดนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่ยังไม่ชนะชุดนี้มันก็ยังเป็นมันเขาก็ยังเลือกที่จะลงอยู่นะครับพี่ไก่โอเคครับประมาณนี้ต้องอ่านให้ละเอียดต้องรอแท่ง confirm เมื่อวานนี้ผมไม่ได้รอแท่ง confirm แล้วผมไม่ได้ดู เอ็ม สิบห้า ด้วย เอ็ม สิบห้า ทะลุขึ้นไปนี้แสดงว่าจุดเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ไม่ได้เหลือ order sell แล้วมันจะเป็นกลายเป็นเป็นเหลือ order buy นะครับพี่ไก่ผมชาร์จสั้นแต่ผมใจจริงผมอยาก เอส แอล จุดนี้แหละแต่แบบ ไม่รู้ยังไงนะครับพี่ไก่ไม่ได้ตั้ง เอส แอล แล้วก็ โดนลากไปแล้วอารมณ์มาโน่นนี่นั่น พังนะครับโอเคครับประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับพี่ไก่